บจท.ได้ยกร่างพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน พ.ศ. ซึ่งโครงสร้างของร่างกฎหมายแบ่งออกเป็น 6 หมวด 60 มาตรา และ 1 บทเฉพาะกาล มีวัตถุประสงค์คือ 1. จัดหาที่ดินของรัฐและเอกชน เพื่อการใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการตราพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งการจัดหาที่ดินของรัฐต้องได้รับมอบหมายจากหน่วยงานรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ 2. ดำเนินการกระจายการถือครองที่ดินแก่เกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน 3. ป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินทำกินของเกษตรกรหรือผู้ยากจน 4. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนบริหารจัดการที่ดินร่วมกันด้วยการประกอบการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. รวบรวมข้อมูล ศึกษาและวิเคราะห์ทางวิชาการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นระบบ การดำเนินงานของสถาบันมี 4 ส่วน ดังนี้ 1. การบริหารจัดการที่ดินและการกระจายการถือครองเพื่อทำหน้าที่กระจายการถือครองที่ดินและส่งเสริมการใช้ประโยชน์ในที่ดินตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินจากการจำนอง ขายฝาก และการถูกบังคับคดี 3. การสนับสนุนด้านอาชีพให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน 4. ดำเนินการด้านงานวิชาการเพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการที่ดินให้มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน คณะกรรมการบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย ควบคุมดูแลและการดำเนินการของสถาบันให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทั้งนี้ในการดำเนินการของสถาบันจะเป็นไปตามนโยบายการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรที่ดินของประเทศที่คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติกำหนด ทุนประเดิมในการดำเนินการในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังไม่ได้กำหนดจำนวนไว้จึงเป็นไปตามที่รัฐเห็นสมควร โดยการดำเนินการจะมีความแตกต่างในวิธีการดำเนินการกับหน่วยงานที่มีการจัดตั้งอยู่แล้วและหนุนเสริมการดำเนินการที่หน่วยงานอื่นมีข้อจำกัดในการดำเนินการเพื่อมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านที่ดินของประเทศในภาพรวม โดยมุ่งประสงค์การใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนเป็นหลัก สถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน มุ่งมั่นลดความเหลื่อมล้ำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง